สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องไตวาย ไตวายมี2แบบคือไตวายเฉียบพลันและก็ไตวายเรื้อรัง ไตวายเฉียบพลันสาเหตุมีอะไรบ้างมีตั้งแต่หลังความเจ็บป่วย รุนแรงเช่นช็อกจากสาเหตุอะไรก็ได้ทั้งนั้น หรือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดหรือว่าได้รับประทานยาเกินขนาดอะไรพวกนี้ที่ทำลายไต ถ้าเป็นไตวายเรื้อรังล่ะสาเหตุมีอะไรบ้างมีตั้งแต่โรคเบาหวานความดันโรคเรื้อรังอะไรพวกนี้โรคนิ่ว หรือว่าประวัติครอบครัวเป็นโรคพันธุกรรมทางไตอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นไตอักเสบ หรือว่ายาเกินขนาดก็ได้ทำให้เป็นไตวายเรื้อรังได้หรือว่าอายุมากขึ้น เช่นมากกว่า40ปีก็เกิดไตวายเรื้อรังได้ในบางราย หรือว่าบางรายอาจจะอายุน้อยกว่าก็มีนะครับ และการรักษาถ้าเป็นไตวายเฉียบพลันสามารถหายได้ถ้าแก้ที่ต้นเหตุ นะครับ เช่นช็อกก็แก้ช็อกติดเชื้อก็พยายามแก้โรคติดเชื้อให้เรียบร้อยรับประทานยาเกินขนาดก็ต้องรีบหยุดยาโดยด่วน นะครับ ถ้าไตวายเรื้อรังก็มันไม่หายกลับมาปกติ ก็ใช้คุมอาหารแล้วก็ รักษาทางยาเป็นหลัก แล้วก็ออกกำลังกาย อย่าให้ขาดน้ำเลยพวกนี้ นะครับถ้าเป็นไตวายเฉียบพลันส่วนใหญ่ระยะเวลาก็เกิดเป็นวันเป็นสัปดาห์แค่นั้นนะแล้วก็หายไปแต่เป็นไตวายเรื้อรัง มันจะค่อยๆเกิดทีละนิด ใช้เวลานานมากกว่า3เดือน ถ้าเจ็บป่วยมากกว่า3เดือนเขาเรียกเป็นไตวายเรื้อรังแล้ว นะครับ ปกติคำว่าครีเอตินีน eGFR อะไรพวกนี้ eGFR ก็คืออัตราการกรองของน้ำปัสสาวะต่อ1นาที นะครับขึ้นกับอายุ เพศอะไรพวกนี้ คำนวณจากอายุเพศ ปกติแล้วก็ค่าครีเอตินีนด้วยครีเอตินีนค่าปกติ เป็นของเสียในร่างกายค่าปกติ ประมาณ 0.6 ถึง 1.2 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้ชายแล้วก็ในผู้หญิงก็ประมาณ 0.5 ถึง 1.1 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร นะครับ ทีนี้ถ้าไตวาย การทำงานของไตลดลง นะครับ ก็ตรวจจากเลือดนี่แหละถึงจะรู้ว่าทำงานของไตลดลง พบได้ประมาณ8ล้านคนเลยที่ป่วยเรื้อรังเป็นโรคไตเนี่ย ประมาณถึง 17% ของโรคไตทั้งหมด นะครับพวกนี้ต้องรักษาทดแทนไต ประมาณ 1 ล้านคน นะครับ ทีนี้ 1 ล้านคนนี้ต้องทดแทนไต ก็โดยการล้างไตทางหน้าท้องหรือว่า ใช้เครื่องล้างไตอะไรพวกนี้แล้วแต่ความถนัดของแพทย์แล้วก็ ผู้ป่วย ส่วนยาที่มีพิษต่อไตเขาเรียกว่า NSAID อะไรพวกนี้ non-steroidal anti-inflammatory ก็คือยา แก้อักเสบกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้แก้อักเสบ แก้ปวด อะไรพวกนี้ ที่เราชอบกินในรักษาปวดหลังอะไรพวกนี้ถ้าได้หรือว่าปวดเข่าอะไรพวกนี้ถ้าได้ รับประทานเป็นเวลานานก็ต้องระวังหรือว่าได้รับยาหลายชนิดพร้อมกันอะไรพวกนี้ ช่วงแรกอาจจะไม่มีอาการบางทีได้ยาซ้อนกันหรือว่าได้ยาโดสมากเกินไปหรือได้สมุนไพรพวกนี้ทำให้ไตวายได้ทั้งนั้นนะ ไตวายเรื้อรังได้เลย หรือว่าการได้ยาเบาหวานความดันและก็ไขมันเนี่ย ต้องเข้าใจสมัยไม่ได้ทำให้ไตวาย การรักษาเบาหวานความดันไขมันโดยใช้ยาไม่ได้ทำให้ไตวาย แต่ตรงข้ามกับที่เราคิดก็คือไตวายมันเกิดจาก การรักษาเบาหวานความดัน และไขมันไม่ได้คุณภาพก็คือ control ไม่ได้ดี control เบาหวานไม่ได้ control ความดันก็ไม่กลับมาปกติ 120/80 เบาหวานไม่ได้ต่ำกว่า 126 อะไรพวกนี้ ไขมันยังสูงมากอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะไตวายได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นการได้ยาหลายขนาด ที่มีพิษต่อไตก็ทำให้ ไตวายได้แต่ว่าไม่ใช่การรักษาเบาหวานความดันไขมันแล้วทำให้เกิดโรคไตไม่ใช่ นะครับ การ control ไม่ดีต่างหากทำให้ไตวายนะครับ เพราะฉะนั้นการได้ยาแก้ปวดไม่ควรจะกินเกิน 5-7 วันถ้าเกินนี้ควรพบแพทย์แล้วก็อย่าลืมกินน้ำมากๆนะครับ เพราะรับประทานน้ำน้อยทำให้ไตเสื่อมไตวายง่ายขึ้น ยา non-steroidal anti-inflammatory หรือว่ายา แก้เสบกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ ทำให้เกิดไตวายง่ายถ้าเกิดแร่ผิดปกติก็ยิ่งเกิดไตวายมากขึ้นไปอีก พวกไตวายเรื้อรังเราก็จะใช้ เราก็ต้องคุมอาหารแล้วก็ยาสำคัญที่สุด นะครับแล้วก็อย่าให้ขาดน้ำ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือโซเดียม นะครับ โซเดียมพบในผงชูรสผงฟูเกลือ นะครับ ยังพบในขนมหวานได้ แต่ยังในขนมหวานก็มีเกลืออยู่ นะครับปัจจุบันเราไม่ควรจะให้กินเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันถ้าเกินนี้ ก็ต้องระวังโอกาสเป็นความดันสูงเป็นไตเสื่อมมี โปรตีนในปัสสาวะได้ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าให้เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันหรือ 2 กรัมต่อวัน ปกติโซเดียมมีในธรรมชาติแล้ว 800 มิลลิกรัม ถ้าเรากินเนื้อสัตว์กินผักอะไรพวกนี้ ก็ได้โซเดียมแล้ว แม้ยังไม่ใส่เกลือก็ได้โซเดียมไปแล้ว 800 มิลลิกรัม ตักปรุงรสอีกก็ไม่ควรเกิน 1 ช้อนชาแล้ว ต่อวัน แล้วก็น้ำปลาบวกซีอิ๊วก็ไม่ควรเกิน 4 ช้อนชาต่อวัน ซอสพริก ซอสจิ้ม ก็มีโซเดียม น้ำจิ้มแจ่วบางครั้งก็มีโซเดียมถึง 9,000 มิลลิกรัมเลยหรือ 9 กรัมเลย เพราะฉะนั้นต้องระวังกินของพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในธรรมชาติเราก็ได้โซเดียมอยู่แล้วถึง 800 มิลลิกรัม ต่อวันนะครับ ทีนี้เวลารับประทานบะหมี่สำเร็จรูปแฮมไส้กรอกชีสอะไรพวกนี้ก็ต้องระวัง มีโซเดียมทั้งนั้นนะรวมถึงเบเกอรี่พวกนี้ใช้ผงฟูก็มีโซเดียม เค้กอะไรพวกนี้ก็มีโซเดียมทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง ก็ยิ่งทำให้ไตเสื่อมมากขึ้น ปกติการคัดกรองไตเราควรจะดู พวกกลุ่มเสี่ยงนะครับ เราจะดูอะไรบ้างก็ตรวจเลือดอย่างที่ว่าดู BUN ครีเอตินีน eGFR อะไรพวกนี้ BUN ก็เป็นของเสียที่คั่งในเลือดเช่นกันก็เรียก blood urea nitrogen แล้วก็ตรวจปัสสาวะ ดูว่ามีไข่ขาวมีเซลล์ผิดปกติอะไรไหมแล้วก็ดูไมโครอัลบูมินไปด้วยในปัสสาวะ ก็จะบอกได้แล้วว่าเป็นโรคไตหรือเปล่าแล้วก็ดูอัลตราซาวด์ดูเงาไตดูขนาดไตดูนิ่ว ในไตถ้าขนาดเล็กลงแล้วน้อยกว่า9เซนอะไรพวกนี้ก็แสดงว่าโอกาสเป็นไตวายเรื้อรังสูงมากแล้ว เพราะยิ่งไตวายเรื้อรังมากก็ไตจะเล็กลงไปเรื่อยๆขนาดจะเล็กลง หรือว่าเป็นนิ่วอะไรพวกนี้ก็ทำให้การกรองของน้ำปัสสาวะไตเสื่อมเร็วขึ้นได้ นะครับ แล้วผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงมีกลุ่มไหนบ้างล่ะที่กลุ่มเสี่ยงเป็นโรคไตมีตั้งแต่อายุมากกว่า60ปีพวกนี้ก็มีความเสี่ยงเป็นโรคไตแล้ว พอที่เป็นเบาหวานความดันสูงเป็นระยะเวลานาน control ได้ไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้ หรือว่าผู้ที่เป็นนิ่วเป็นเกาต์อะไรพวกนี้พวกโรค SLE โรคพุ่มพวงลงไตแล้วพวกนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงทำให้ไตวายเรื้อรังได้ หรือว่ามีประวัติโรคไตในครอบครัวโรคไตเป็นถุงน้ำอะไรพวกนี้ก็ต้องระวัง มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคไตวายเรื้อรังได้ ประวัติกินยาเรื้อรังที่มีพิษต่อไต เป็นระยะเวลานานโดยเฉพาะ non-steroidal anti-inflammatory ยาแก้อักเสบกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ ก็มีโอกาสทำให้ไตวายเรื้อรัง เป็นความเสี่ยงของโรคไตได้ พวกติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ หลายๆ ครั้งอะไรพวกนี้ เป็นหายๆก็มีโอกาสไตวาย ไตเสื่อมได้ นะครับ พวกที่มวลไตลดลง เช่นเหลือไตข้างเดียว แต่กำเนิดหรือว่าได้รับยา ได้รับบาดเจ็บต้องตัดเนื้อไตทิ้งอะไรพวกนี้ก็เหลือไตน้อยลง พวกนี้ก็เป็นความเสี่ยงทำให้ ไตเสื่อมได้นะครับ การกินยาแก้แพ้ไม่ได้มีผลต่อไต นะครับ ถ้ากินยาแก้ปวด non-steroidal anti-inflammatory นี่แหละสำคัญที่สุด มันไม่ดีต่อไต เพราะฉะนั้นรับประทานเป็นระยะเวลานานต้องปรึกษาแพทย์ เพราะที่กินพาราเซตามอล ถ้ารับประทานปกติมันไม่มีผลต่อไตนะครับ นอกจากกิน overdose นะครับ เกิน 20 เม็ดต่อวันอะไรครั้งเดียวอะไรพวกนี้ต้องระวัง มันจะมีผลต่อไตในเวลาอันสั้นได้ รวมถึงมีผลต่อตับด้วย นะครับ พวกยาบางตัวเขาเรียก ARB นะครับ พวก receptor blocker อะไรพวกนี้ช่วยลดความดันโลหิต ลดโปรตีนในปัสสาวะได้ ช่วยลดโอกาสเกิดไตเสื่อมได้ คือทำให้ไตเสื่อมช้าลง แล้วก็ ชะลอการฟอกไตได้ ในยากลุ่ม ARB นี่หรือว่า receptor blocker อะไรพวกนี้ การทำงานของไตลดลงจริง แต่มันเป็นเฉียบพลันหลังจากได้ยาตัวนี้ เพราะว่ามันทำให้เส้นเลือดเข้าหน่วยไตลดลงทำให้ลด eGFR อัตราการกรองของน้ำปัสสาวะได้ เพราะฉะนั้น คนที่ไตไม่เสื่อมเกิน 50% ก็ไม่จำเป็นต้องหยุดยาตัวนี้ เพราะว่ามันช่วยชะลอไตเสื่อมได้ ถ้าร่างกายเข้าสู่สมดุลแล้ว นะครับงั้นอย่าให้ขาดสารน้ำ นะครับ และยาตัวนี้ยังใช้รักษาโรคหัวใจวายเรื้อรังได้ มันช่วย ทำให้หัวใจทำงาน มีประสิทธิภาพดีขึ้น ทำงานน้อยลง นะครับ ทำให้โอกาส ทำให้หัวใจวายดีขึ้น นะครับ แต่ก็ระวังโดสยาด้วย นะครับ แต่นี้ถ้าไตทำงานมากกว่า 30% ส่วนใหญ่เราจะไม่มีอาการ นะครับ นอกจากไปตรวจสุขภาพเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเริ่มมีโรคไตแล้ว แล้วการถนอมไตควรจะถนอมยังไงบ้างล่ะ โซเดียมนี่แหละสำคัญที่สุด เกลือระวังไว้อย่าให้เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน งั้นอ่านฉลากอาหารด้วยเวลาก่อนรับประทาน นะครับว่ามีโซเดียมเท่าไหร่มันอย่าให้เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน นะครับ ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีโซเดียมต่ำ หรือว่าปรุงอาหารเอาเองเลยจะได้ไม่ต้องใส่เกลือ นะครับ อย่าซดน้ำซุปหรือน้ำแกงอะไรพวกนี้จะมีโซเดียมเยอะ ต้องระวังจะได้โซเดียมเยอะ แล้วก็หมั่นดูแลตัวเอง อย่าให้ป่วยทางเดินปัสสาวะ หรือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรพวกนี้ หรือว่าช็อกอะไรพวกนี้ต้องระวัง หรือว่าท้องร่วง บ่อยๆ ช็อกได้เสียน้ำอะไรพวกนี้ทำให้ไตเสื่อมได้ง่าย หรือว่ากินยาแก้ปวด non-steroidal anti-inflammatory ยาแก้เสบกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ ต้องระวังทำให้ไตวายเรื้อรังได้ เพราะฉะนั้นถ้าป่วยไตทำงานหนักขึ้น นะครับ ป่วยทุกชนิดไม่ว่าป่วยทั้งเป็นไข้หรือไม่มีไข้หรือว่า แม้แต่อ่อนเพลียรับประทานได้น้อยก็ทำให้ไตทำงานหนักขึ้น นะครับ กินหวานมันเค็มอะไรพวกนี้ไตทำงานหนักทั้งนั้น แล้วก็ที่สำคัญคือไม่กลั้นปัสสาวะเพราะจะทำให้เกิดทางเดินปัสสาวะง่าย แล้วก็ทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น นะครับ ควบคุมน้ำหนักให้ปกติ BMI น้อยกว่า 22.5 เลย หรือว่าน้อยกว่า 25 ถ้าได้น้อยกว่า 22.5 ยิ่งดี เพราะว่า NCD โรคเรื้อรังไม่ติดต่อเนี่ย โดยเฉพาะเบาหวานความดันไขมันอะไรพวกนี้ทำให้เกิด ไตเสื่อมเร็วขึ้น นะครับ แล้วก็การออกกำลังกายควรจะ 150 นาทีต่อสัปดาห์ ทำให้หัวใจหลอดเลือดทำงานได้ดี โอกาสเป็นโรคไตก็จะน้อยลง ไม่สูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่ทำให้ร่างกายอักเสบทั่วร่างกาย ทำให้หลอดเลือดมีปัญหาเกิดไตวายเรื้อรังได้ นะครับ แล้วก็ดูแลโรคประจำตัวให้ดีๆ ทั้งเบาหวานความดันไขมันอะไรพวกนี้ โรคตับโรคไตพวกนี้ ต้อง control ให้ดี ถ้า control ไม่ดีก็ทำให้ไตเสื่อมได้ นะครับ พวกยาลดไขมัน fenofibrate gemfibrozil อะไรพวกนี้ไม่มีผลต่อไต แต่ว่าถ้าไตทำงานผิดปกติน้อยลง เช่นน้อยกว่า 30% ต้องลดโดสยาพวกนี้ลง เพราะว่า ร่างกายจะขับยาพวกนี้ได้น้อยลง เพราะถ้าไม่ลดโดสฤทธิ์จะสูงมาก ทำให้เกิดความเป็นพิษของ ยาลดไขมันได้ นะครับ ที่สำคัญคือกล้ามเนื้อจะปวด แล้วก็กล้ามเนื้ออักเสบสลายได้ ยารักษาสิวพวกวิตามิน A acid อะไรพวกนี้ไม่มีผลต่อไต แต่ว่า มันมีผลต่อตับมากกว่า แต่ถ้าเป็นโรคไตก็ไม่ควรจะรับประทานยาพวกนี้ นะครับ ปกติไตวายแล้วก็มี 5 ระยะอย่างที่ว่า นะครับ มีตั้งแต่ eGFR มากกว่า 90 ระยะที่ 1 90 ถึง 60 ระยะที่ 2 นะครับ 60 ถึง 30 ระยะที่ 3 30 ถึง 15 ระยะที่ 4 น้อยกว่า 15 ก็ระยะที่ 5 แหละ นะครับเพราะฉะนั้นดูแลอาหารรับประทาน ยาตามแพทย์สั่ง อย่าให้ขาดน้ำ นะครับ มนุษย์ปกตินี้ไตมันจะเริ่มเสื่อมอยู่แล้วประมาณ 0.8 ถึง 1% ต่อปีอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น การที่อายุมากแล้วค่าไตผิดปกติก็เป็นไปได้ถือว่าเป็นปกติเพราะมันเสื่อมตามวัยอยู่แล้ว นะครับ เราจะเริ่มฟอกไตเมื่อเข้าสู่ระยะที่ 5 การทำงานน้อยกว่า 15% หรือว่าของเสียข้างมาก อาเจียนมากมีปอดบวมน้ำก็เริ่มฟอกไตได้เลย นะครับ แล้วก็รักษาเบาหวานความดันนิ่วอะไรพวกนี้แล้วก็ดูสาเหตุ control ให้ดี โรคประจำตัวทั้งหลายพวกนี้ ได้พูดถึงไตข้างเดียวหรือว่ามวลของไตน้อยลงเนี่ย เช่นคนที่บริจาคไตหนึ่งข้างหรือว่าผู้รับ บริจาคไตก็มีไตข้างเดียวเหมือนกันงั้นถ้าไม่มีโรคประจำตัวสุขภาพแข็งแรงมาก่อนไม่มีเบาหวานความดันสามารถอยู่ได้เหมือนคนปกติ นะครับถ้าการทำงานของไตปกติ ก็จะไม่เหนื่อยไม่เพลียมาก นะครับ ถ้าไม่มีโรคประจำตัวมาก่อน แต่ถ้าไตโตขึ้น แสดงว่ามันทำงานข้างเดียว เนื่องจากมันโตขึ้นเพื่อทดแทน ส่วนที่มันขาดเพื่อควบคุมอัตราการกรองของน้ำปัสสาวะให้กลับมาปกติ ทำให้ใช้ชีวิตแล้วก็ออกกำลังกายได้ปกติได้ นะครับ การบริจาคไตต้องดูน้ำตาลดูความดันดูภาวะก่อนความดันก่อนเบาหวานอะไรด้วย ต้องคุมปัจจัยเสี่ยงให้ดี นะครับทั้งน้ำตาลความดันอะไรพวกนี้เพื่อไม่ให้ ผิดปกติในอนาคตถ้าจะบริจาคไต นะครับห้าม คือต้อง control ความดันน้ำตาลให้ปกติเลย ทีนี้คนที่มีไตข้างเดียวถือว่าเป็นโรคเรื้อรังไม่ว่าคนบริจาคหรือว่าคนรับบริจาคถือเป็นโรคเรื้อรังทั้งนั้นในคนบริจาคหรือว่าคนรับบริจาค มันต้องระวังอาหารหวานมันเค็มยา หรือยาเอนเซดอะไรพวกนี้ แล้วก็ต้องนัดติดตามทุก 3-4 เดือน ต่อครั้ง ไปตามนัดแพทย์ นะครับหวานมันเค็มถ้ามีความดันก็ต้องคุมความดันให้ดี ระวังยาแก้ปวดอย่างที่ว่าแล้วก็ยาหลายๆตัวที่มีพิษต่อไตอะไรพวกนี้ นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ